สวัสดีครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชม เหมือนยุงกัดนะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมช่อง E-Saan คน I kon E-Saan ช่องผมคนอีสานนะครับ ช่วงนี้ก็มึนมากเหนื่อยนะฮะเดินทาง เดินทางบ่อย พอดีมีงานนะเป็นครั้งเป็นครั้งที่สองนะที่ได้ไปจังหวัดกำแพงเพชร ก็ได้เห็นแม่น้ำคือ ผมไปภาคเหนือสิ่งที่ผมชอบนะมันมันที่มันแตกต่างจากทางอีสาน ก็คือแม่น้ำนะครับ เพราะว่า ทางอีสานมันไม่มีแม่น้ำนะมันมีแต่ลำห้วยแล้วก็ ทางทางภาคเหนือมันก็จะมีมีภูเขาให้ดูเยอะ พอๆกับ ทาง ไปทางจังหวัดกาญ ผมชอบภูเขานะชอบภูเขาชอบความเขียว ผมเคยชอบมากคือ กล้วยป่านะผมเห็นต้นกล้วย ผมเมื่อก่อนผมไปเชียงใหม่นะผมเห็นเอ๊ะมันทำไมมันมีต้นกล้วยอยู่กลางป่าผมไม่รู้ว่าเป็นกล้วยป่าตอนนี้ที่บ้านผมก็มีอยู่หลายหลายต้นหลายกอนะครับบ้านที่วังน้ำเขียว ก็ เอาคลิปวิดีโอมาฝากก็ถ่ายไปเรื่อยนะไม่ได้ทำอะไรจริงจังเพราะว่า ค่อนข้างจะเหนื่อยนะครับ ก็ขอบคุณท่านที่เข้ามา รับชมคลิปวิดีโอของผมนะครับ วันนี้ผมเห็นสะพานเก่านะครับมันจะมีที่จังหวัดนครสวรรค์เรียกสะพานเดชา เดชาติวงศ์หรือเดชาชาติวงศ์นี่ครับแต่ที่กำแพงเพชรก็มีนะฮะมันก็เป็นสะพานเก่าเหมือนกันแต่นั้นจะไม่มี ไม่มี เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่มีเหล็กโค้งขึ้นมาอย่างนี้นะครับมันก็เลย ที่นี่ก็จะเป็นแม่เขาเรียกนครสวรรค์เรียกปากน้ำโพเนาะ แต่ที่ กำแพงเพชรก็จะเป็นแม่น้ำปิงนะฮะแม่น้ำปิงก็ ไหลมาจากจังหวัดเชียงใหม่ ก็เรียกก็ เชียงใหม่ก็คงเป็นอำเภอแม่ปิงนั่นแหละครับ ก็เหนื่อยนะครับก็พักผ่อนนะครับฝันดีครับทุกคนสวัสดีครับขอบคุณครับ